ติมด้วยน้ำตาลนิดนึงบ่ใส่ผงชูรสเด้อค่ะเด้อ ไม่ต้องใส่น้ำนะคะ เพิ่นสิออกมาจากเห็ดแหน่จากผักแหน่เนาะค่ะเนาะ ง่ายๆ กินง่ายๆ อันนี้คือหมูสับไม่ได้ใส่เยอะเนาะค่ะเนาะ ใส่พอเป็นอัน ว่าได้ผัดผัก ผัดผักใส่น้ำมันหอยใส่หมูสักหน่อย ไม่ต้องใส่น้ำนะคะ เพิ่นสิออกมาจากเห็ดแหน่ จากผักแหน่เนาะค่ะเนาะ ง่ายๆ กินง่ายๆ ค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ เห็ดเข็ม ผักก็มีสองอย่างพี่น้อง มีผักกวางตุ้ง รอให้เห็ดเพิ่นอันนี้จักหน่อยก่อน นี่ก็ผัดกินเอง ผักเพิ่นก็สิมีน้ำอยู่แล้วพี่น้อง ผักนี่บ่ต้องใส่หยังเนาะค่ะเนาะ มีเห็ดเข็มเด้อค่ะเด้อ อันนี้เป็น รอสักแป๊บหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ให้หมูสุกก่อนพี่น้อง นี่ ก็ตามไปด้วย ผักเด้อค่ะเด้อ ผักกับเห็ดเนาะค่ะพี่น้อง น้ำหลายอยู่เด้พี่น้อง เพราะว่ามีน้ำเห็ดกับน้ำผักออกมาเนาะค่ะเนาะ สบายสบาย กินผัก มีวิตามินนะคะ ขอบคุณนะคะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ กับหลานน้อยพุ้นพี่น้อง ผักน้ำผักเพิ่นออกมาบ่ต้องใส่น้ำเด้อค่ะเด้อ ผัดผัก หมูสามชั้นจ้า จะผัดใส่ผักนะคะ มีผักแล้วก็มีเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ ก็รับประทานได้เลยเนาะค่ะเนาะ ซิมเบิ่งแล้วก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ ทำง่ายๆ แม่ลำดวนก็ทอดไข่ดาวกับหลานน้อยพุ้นพี่น้อง ผักน้ำผักเพิ่นออกมาบ่ต้องใส่น้ำเด้อค่ะเด้อ ผัดผักน้ำมันหอยนิดนึง นี่เป็นน้ำมันหอยเด้อค่ะเด้อ ค่ะพี่น้องจ้ะ รอให้เห็ดอันนี้สักหน่อย รอให้หมูใกล้สิสุกก่อนพี่น้อง รอให้หมูใกล้จะสุกก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเอาผักใส่ รอให้หมูใกล้สิสุกก่อนพี่น้อง รอให้หมูใกล้จะสุกก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเอาผักใส่ ใส่ผัก เช้าๆ ก็กินง่ายๆ เนาะค่ะเนาะ บ่ได้เฮ็ดอิหยังมากมายเด้อค่ะเด้อ รอสักหน่อยให้เห็ดเพิ่นสุก ให้ผักสุกด้วยนะคะ นี่คือผัดผัก อันนี้เป็นไข่ดาว ไข่ดาวก็ทอดเสร็จแล้วหนึ่งฟองเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ นะคะพี่น้องจ้ะ รอให้เห็ดอันนี้สักหน่อย สบายสบายกินผัก มีวิตามินนะคะ ขอบคุณนะคะคลิปนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ ก็รับประทานได้เลยเนาะค่ะเนาะซิมเบิ่งแล้วก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ ทำง่ายๆแม่ลำดวนก็ทอดไข่ดาว หยอดซอสลงไปหน่อย อันนี้เป็นซอสปรุงรสเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ หยอดลงไป เติมด้วยน้ำตาลนิดนึงบ่ใส่ผงชูรสเด้อค่ะเด้อ ใส่ผัก เช้าๆก็กินง่ายๆเนาะค่ะเนาะ บ่ได้เฮ็ดอีหยังมากมายเด้อค่ะเด้อรอสักหน่อยให้เห็ดเพิ่นสุกให้ผักสุก นะคะพี่น้องจ้ะ รอให้เห็ดอันนี้สักหน่อย นะคะพี่น้องจ้ะ รอให้เห็ดอันนี้สักหน่อย ก็ตามไปด้วย ผักเด้อค่ะเด้อ ผักกับเห็ดเนาะค่ะพี่น้อง น้ำก็มีอยู่นะคะพอประมาณเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ปรุงอีหยังมากมายเด้อพี่น้อง ผัดใส่เห็ดเข็มแล้วก็ผัด หมูสามชั้นจ้า จะผัดใส่ผักนะคะ มีผักแล้วก็มีเห็ดเนาะพี่น้องเนาะกินง่ายๆคือเก่าแล้วพี่น้องจะทำอะไรง่ายๆไม่ต้องยุ่งยาก เราอยากกินอะไรเราก็ทำกินเองเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือหมูสับไม่ได้ใส่เยอะเนาะค่ะเนาะใส่พอเป็นอัน ว่าได้ผัดผัก ผัดผักใส่น้ำมันหอยใส่หมูสักหน่อย เมนู เพื่อนๆจ้ามื้อนี้เมนูผัดผักคือเก่าเด้อค่ะเด้ออันนี้เป็นหมูสามชั้นเด้อพี่น้อง หนูง่ายๆสำหรับยายกับหลานเนาะค่ะเนาะ หยอดซอสลงไปหน่อย อันนี้เป็นซอสปรุงรสเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ค่ะพี่น้องจ้ะ รอให้เห็ดอันนี้สักหน่อย ด้วยนะคะนี่คือผัดผัก อันนี้เป็นไข่ดาวไข่ดาวก็ทอดเสร็จแล้วหนึ่งฟองเนาะค่ะเนาะ กินนะคะพี่น้องจ้ะ รอให้เห็ดอันนี้สักหน่อย น้ำหลายอยู่เด้พี่น้อง เพราะว่ามีน้ำเห็ดกับน้ำผักออกมาเนาะค่ะเนาะ หยอดซอสลงไปหน่อย อันนี้เป็นซอสปรุงรสเนาะค่ะเนาะ แล้วก็นี่ก็ผัดกินเอง ผักเพิ่นก็สิมีน้ำอยู่แล้วพี่น้อง ผักนี่บ่ต้องใส่หยังเนาะค่ะเนาะ มีเห็ดเข็มเด้อค่ะเด้อ อันนี้เป็นค่ะพี่น้องจ้า รอให้เห็ดอันนี้สักหน่อย น้ำหลายอยู่เด้พี่น้อง เพราะว่ามีน้ำเห็ดกับน้ำผักออกมาเนาะค่ะเนาะ หนูง่ายๆ สำหรับยายกับหลานเนาะค่ะเนาะ รอสักแป๊บหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ให้หมูสุกก่อนพี่น้อง นี่ อันนี้คือหมูสับ ไม่ได้ใส่เยอะเนาะค่ะเนาะ ใส่พอเป็นอัน ว่าได้ผัดผัก ผัดผักใส่น้ำมันหอย ใส่หมูสักหน่อย ก็ตามไปด้วยผักเด้อค่ะเด้อ ผักกับเห็ดเนาะค่ะพี่น้อง เมนูเพื่อนๆ จ้า มื้อนี้เมนูผัดผักคือเก่าเด้อค่ะเด้อ อันนี้เป็นหมูสามชั้นเด้อพี่น้อง อันนี้คือหมูสับ ไม่ได้ใส่เยอะเนาะค่ะเนาะ ใส่พอเป็นอัน ว่าได้ผัดผัก ผัดผักใส่น้ำมันหอย ใส่หมูสักหน่อย เหยาะลงไป เติมด้วยน้ำตาลนิดนึง บ่ใส่ผงชูรสเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็ผัดกินเอง ผักเพิ่นก็สิมีน้ำอยู่แล้วพี่น้อง ผักนี่บ่ต้องใส่หยังเนาะค่ะเนาะ มีเห็ดเข็มเด้อค่ะเด้อ อันนี้เป็นใส่ผัก เช้าๆ ก็กินง่ายๆ เนาะค่ะเนาะ บ่ได้เฮ็ดอิหยังมากมายเด้อค่ะเด้อ รอสักหน่อยให้เห็ดเพิ่นสุก ให้ผักสุก น้ำมันหอยนิดนึง อันนี้เป็นน้ำมันหอยเด้อค่ะเด้อ หมูสามชั้นจ้า จะผัดใส่ผักนะคะ มีผักแล้วก็มีเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ หยอดซอสลงไปหน่อย อันนี้เป็นซอสปรุงรสเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เมนูเพื่อนๆ จ้า มื้อนี้เมนูผัดผักคือเก่าเด้อค่ะเด้อ อันนี้เป็นหมูสามชั้นเด้อพี่น้อง ใส่ผัก เช้าๆ ก็กินง่ายๆ เนาะค่ะเนาะ บ่ได้เฮ็ดอิหยังมากมายเด้อค่ะเด้อ รอสักหน่อยให้เห็ดเพิ่นสุก ให้ผักสุก สบายสบาย กินผัก มีวิตามินนะคะ ขอบคุณนะคะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ หยอดซอสลงไปหน่อย อันนี้เป็นซอสปรุงรสเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ง่ายๆสำหรับยายกับหลานเนาะค่ะเนาะ กับหลานน้อยพุ่นพี่น้องผักน้ำผักเพิ่นออกมาบ่ต้องใส่น้ำเด้อค่ะเด้อผัดผักสบายสบายกินผัก มีวิตามินนะคะ ขอบคุณนะคะคลิปนี้ก็พอแค่นี้ค่ะง่ายๆสำหรับยายกับหลานเนาะค่ะเนาะ ใส่ผัก เช้าๆก็กินง่ายๆเนาะค่ะเนาะ บ่ได้เฮ็ดอีหยังมากมายเด้อค่ะเด้อรอสักหน่อยให้เห็ดเพิ่นสุกให้ผักสุก กินง่ายๆคือเก่าแล้วพี่น้องจะทำอะไรง่ายๆไม่ต้องยุ่งยาก เราอยากกินอะไรเราก็ทำกินเองเนาะค่ะเนาะ เหยาะลงไป เติมด้วยน้ำตาลนิดนึงบ่ใส่ผงชูรสเด้อค่ะเด้อ รอให้หมูใกล้สิสุกก่อนพี่น้อง